ฮัลโหล สวัสดีครับผมต้าวอย่างมาแต่งหน้าแล้วพี่น้องนะครับผมตอนนี้ก็กำลังสีลงอ่าร่องพื้นร่องหยางพี่น้อง แต่งโดยช่างปอละเมียดของเราเอง ปอเมคอัพจากแสงทองฟินแลนด์นะครับผมมาเบิ่งกันว่าแม่ปอสิแต่งหน้าให้น้องยอง
ไอเกียงไอเกียง
อ่ะไอ้เกียงบอกสแตงออกมาเป็นอย่างไรนะครับผมสิมาแต่งรอเกินหน้าเกินตาพี่แบนฟินแลนด์ไปได้แม่สวัสดีครับ มามาแล้วมาแล้วมาแล้วตอนหยองมาแล้วใช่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 นี่เซตหน้าก็อันดับแรกป๊าดแม่ปอบอกว่าตื่นเต้นมากได้แต่งหน้าให้ต้าวหยองไปครั้งแรกใช่ไหมแม่
ครั้งแรก
อืมหลังจากที่แต่งให้แต่พี่บ้านฟินแลนด์คือกระลามาตลอดใช่ไหมเป็นไรพ่อมาเมื่อนี้บอกละ
พร้อมครับ
เราจะเพ่งมื่อนี้
สามเพลงครับ
อืมเต้าหยองเดี๋ยวมาเจอ เต้าไหลแสงทองฟินแลนด์ แน่นอนปะทะบ่ต้องย่านเด้ออยู่นี่อยู่นี่เขาก็ร้องคือกันเบิดแหละกับอยู่พุ่น
ลองแบบไหน
ศิลปินคู่จิ้นมา
ลองแบบไหน
ก็ร้องคือกันนี่ล่ะแบบมีเสน่ห์ของตัวเอง
อ๋อ
อืม น้องตุ้ยน้องเคสก็สุดฤทธิ์
คือว่าสิมาแข่งกับน้องต้าวหยองมามื้อนี้
แมนสิมีแนวให้เต้าหยองแข่งกับพยาบาลฟินแลนด์เทิงเวทีอยู่มือนี้นะครับผม อ่า
มาแบบบ่ได้นัดนะ
ฮะ
มาแบบบ่ได้นัด
บอยนัดซื้อไพ่
น้องน้องลองเพลงอะไรบ่อ่าลีลาลีลาวดี
เรื่องภาษา
ได้
เรวตะ
ก็เห็นหวังดูด้วยล่ะ
ก็ได้ครับแต่ว่า
เออร้องกับพี่
อืม
พี่เบื่อแล้วร้องกับคนนี้
เออ
โอ้ ย
ต้องรอดูนะครับ คืนนี้ แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมี story อยู่ มีแนวเฮ็ดอยู่
น้องบอกว่า เอาสตอรี่ขึ้นหลายแต่น้องครับจูนน้องเลย
story ก็เยอะอยู่ ก็เพื่อ FC เป็นแฟนๆได้ดูความแปลกใหม่
เพราะ FC น้องเยอะไงน้องก็อยากให้เห็นน้องแบบมีซีนเย่อะๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช
อืมดิดอ่ะแม่แม่ลองลงให้หน้าน้องดีๆนะ อย่าแกล้งน้องนะ
แกงอะไรพ่อสั่นตื่นเต้น
ปีนี้กี่ขวบแล้วต้ายองนะ
สิบหกย่างสิบเจ็ดครับ
สิบหกอย่างสิบเจ็ดอ๋อ
อ๋อเหรอ
ถ้าน้ำตาลตัวนี้
อือฮึ
ตำกับว่าน้องเทสเลย
อืมพ่อสอซีเอ็น
สี่เจ็ดครับ
สี่เจ็ดอืมสิบหกอ้ออ้อ
ห้าขวบเลย
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
ลดเสียงลงแน
ปิดเสียงเลยนะจ้า
่
พี่บ่ได้มันจะบ่ได้ยิน เสียงอีหยังคุกคลาคุกคลาเดี๋ยวมันหัวใจว่ายตายค่าที
กดผิดกดผิดครับ
เออ
ถ้ากดผิดหลายเพื่อเผานางอยู่นาน วิทยุมันซอกตายผู้เฒ่าหัวใจว่ายตายแห้งได้ล่ะ อันแอดมินบนบ้านอนุมัติ เหลือเยอะไหมอ่ะ
อันไหนก็ครับแอดยังก็หัน
เอาเอาฉันไม่ได้กดจริง
อนุมัติ
เป็นยังไงเอ็ม
เลขอะไรนะ
คำขออะไรบ่เอ็ม มันเสื่อม
นี่เหลืออยู่สามร้อยเก้าสิบคนครับผม
อืม
ต้องกดใส่ให้ตำรวจนี่
นี่นี่นี่
เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้าน
เร็วๆเร่งมือเร่งมือ
ก่อนก่อน
ครับหัวหน้าครับ
ก่อนจะก่อนจะถามเอ็มหันไปโซฟาก่อน
อะไรแม่ เอาไว้อันนั้นเขาไม่รู้เรื่องดอก เขาใช้โทรศัพท์เขากำลังเร่งอยู่อืมสิบหกขวบพี่น้อง
เอาไปเรื่อยๆมาไปเรื่อย
หน้าบาน
เก่งบ่
หน้าบานแล้ว
เดี๋ยวเด้อผู้ทรงดิ่งกับผู้ทรงบัดนี้เอา
ก็ว่าอยู่ทำไมหน้าแดงๆมันไม่เป็นครีมบำรุง
เป็นครีมสิวครับ
อืม
เสียบเดีย
เสื่อมเพราะว่าน้องหน้าบ้าน
หน้าบาง พี่น่ะพี่น่ะไม่เป็นไรเลยพี่หน้าหนาหนาเขาเอาอะไรเขาเอาปูนซีเมนต์ทาพี่พี่ก็ไม่เสียบ แต่ว่าพอล่างแล้วเดี๋ยวโอ้โหมันเป็นน้ำเทเวยแห่งเมืองจีนช้างเช่าแม่
ตอนเช้า
อืม พร้อมแล้วพร้อมแล้วมันหนีเตายองกับมาแต่งหน้ากับบาสันทองฟินแลนด์
อ๋อตอนนี้บำรุงซีซีอ่ามันก็เลย
หลายคนก็สิหูจักแนะนำเต้าหยองระเบียบวาทศิลป์เป็นเต้าหยองมานี่จักปีแล้วล่ะ
หนึ่งปีเต็มครับผม
หนึ่งปีแล้วเหรอ
อ๋อหนึ่งปีเหรอ
ครับ
ทำไมช้าทำไมรู้สึกว่าเร็วกว่านั้นเนาะนึกว่าสองปีแล้ว เต้าหยองนี่เริ่มต้นจากเป็น
แดนเซอร์ครับ
อะไรมาก่อนเป็นแดนเซอร์ก่อนใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม แล้วก็มี FC เริ่มติดตามด้านหน้าเวทีใช่ไหม
เฮ้ย เคยเป็นแดนเซอร์นี่
แน่
สิโชว์สเต็ปได้มือนี่
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วหาจะได้ได้
ทุกวันนี้ชอบเป็นแดนเซอร์แล้วเป็นนักร้องนะบอกพวกมือนี่
ก็เป็นแดนเซอร์คือเก่าครับผม
แม่นบ่งานบอกงานบ่
แม่นครับ
อืม
เวลาไปเบิ่งระเบียบก็สิมักไปเบิ่งหน้าห้างหน้าห้างเวลา
น้องเต้ซิดหน้านะใช่ไหม
เออ เวลาน้องมาเต้น
เด้าดีขึ้นยังนี่มื่อนี่สิเด้าเอฟซีเบิ่งว่านี่
ก็จะว่าสิแข่งกับพยาบาลนี่แหละ
โอ้ยตายแล้วมาสิมาสิ
น้องว่า
มาสิสู่เพิ่นเนาะเพิ่นก็สายเด้าเนาะ
อ๋อเจะของก็คือจะมา
อืม แต่แล้วแต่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 เอามือนี่คือบ่ลองให้น้องแต่แล้วแต่แต่แต่เธอ ลืมตัวล่ะ
เออ
นั่งนั่งนั่งเต้นเพลงแต่แล้วแต่แต่เด้อสาวหยองนี่
สาวจังไดเต้า
เออเต้านี่
โอ้ย
เอาก็เขาก็เอื้อนกันสิแหละพี่น้องประเทศไทยนั่นสาวบิ๊กสาวแพ้วสาวเบาเบาเกียงน่ะ
สาวปอ
ได้ไม่ได้
น้องเคกำลังแต่อันไทยรูปพี่น้องว่าน้องเค
รอบดึกบอก
เวลาปืนไทยนี่สามสี่ภาพบางเคไทยชั่วโมงหนึ่งกับไปแล้วจักเทือพี่น้อง เบิ้งซอยข่อยแน่
นี่แหม
บัตรทาไทยพยาบาลฟิเลียนนี่บอกโอ้ยสองรูปแล้วล่ะครับ ผมไม่ทำไปไปไปมาสั่นมันมีความลำเอียงมันมีความอันนี้บ่นี่
ผู้ใหญ่บ้านแบบเป๊ะครับน้องว่าท่านเก่งเรื่องโพสท่าครับก็เลยต้องแบบโพสได้ไหม
อ๋อโอ้อันนี้คิดบวกบอกคิดบวกบวกกันวะ
แม่นครับผม
อืม
ผู้ใหญ่บ้านแบบโพสจริง
เอานี่เมีย
คิดลบก็คือว่ามัน
ครับ
คือขี้ขัดไทยขี้ขัดไทยพยาบาลฟิเลียนแล้วเขาเบื่อแล้ว
ข้าวเดียวเป๊ะข้าวเดียวเป๊ะครับ
นี่นี่
อะไทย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 
ได้ได้ได้แบบนี้เอาก็นี่เมียก็ถือกับเมีย
อืมให้เจ้สอน
จี้ร้อนครับ
ให้เจ้สอน
โอ้ย
สอนทายนะเจ้
เป็นเสียไป เนี่ยแบบนี้ก็ได้เนี่ย
เออ
ไปเฮ็ดคิวมาไม่อยู่
มาดึงให้
มันคนละเสียงเลยเป็น
โอ้มันบ่ติดใส่คิวเนาะสูเบิ่งเสียไหมมาให้อันนั้นเหนียวอ่ะ
มันบ่ติด ให้ไปทั่วได้พวกนี้บัง
น้องเคสน้ำตาลท่าเราปะนี่
มาเกะ
ยังครับ เดี๋ยวน้องออกมา
อืม
ไปใช้
เออยังอีกทิมไปเลยพ่อต้องเยี่ยมคือคน
เขาจะเอาฉากที่ว่าน้องนอนลงพื้นหน่อยไหมคือล้มไปเลยนะ คือล้มไปเลยล้มอีดีไปเลยนะ
ยอมยอม
แบบจังหวะแบบหนากระแทกพื้นนี่สินะ
อะไร
เฮ็ดแบบทีมแบบทีมเอาทีม
ได้แบบนี้เลยครับ นี่ครับชอบนี้แบบ
เออ
นี่มี
ตากล้องบาวบุไทยนี่ อัน
แดงซับ
ทายเป็นอย่างเดียวไปนะพี่น้องเฮ็ดไปเบิ้งเป็นพร้อมนี่
แตกแตกเสาแบบครับ
นี่
เป็นเหมือนเนี่ยครับแอปเมียนเนี่ยแล้วแอปเมียนเนี่ย
โอเคดีครับมาครับ
ตั้งแต่มาทายของมาล่ำเนี่ยก็เริ่มไปไปทางเขาบนแล้วเนาะ
สองดีครับผมมา
โต๊ะอันนั้นไม่ใช่
ตัวหยังครับ
อันโต๊ะนั้นอันโต๊ะนั้นมันกี่
เปลี่ยนท่าครับ มาครับใสๆมาครับใสๆมา
ผู้บ่าวตากล้องพี่น้อง
นะครับผมหนึ่ง
ผู้บ่าวตากล้องผู้บ่าวตากล้อง
มาไหมครับอันอันอันนี้มาไหมครับ
นี่บอกว่าไงน่ะนะเขาเบิ้งหนาเนี่ย
นี่ครับพี่อย่างนี้ครับผม
รายงานตัวเนี่ยโอ้คือรอแถพี่น้องพวกเนี่ย
แบบนั้น
ชื่อโต้ครับ
คือซื้อโตอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
สิบเก้าครับ
อ่าอ่า
โอ้ปลาคือสูงแถสิบเก้า
ดีพี่
พี่น้องพวกเนี่ยเขาจะเตี้ยๆหนึงเด็กน้อยสู้มือนี่พากันใหญ่ได้พี่น้องสิบเก้าปีเป็นบ้าไปแล้ว
หนึ่ง
มันกี่กันตั้งแต่หน่อย
ฮะ
แต่หน่อย
แต่น้อย
เหมือนเราแบบเหมือนเราแบบกำลังทำผมอะ
บ่ยืนแต่ขาครับ
ตาบดีแต่น้อยแมันบอ
แม่น
น้องเอ็นสิเลย
พามพาม
อืม
มันเกี่ยวผมไม่ได้สิ
อะไรจักปีนี่
สิบสิบเจ็ดครับ
โอ
สิบหก้อย่างสิบเจ็ด
สิบเจ็ดปี
ครับ
ไงป้านนี้
มีแล้วครับ
โอ้
วิธีมันเดียวอยู่เท่าไหร่
สิบสองสิบเจ็ด
ตัดก่อนตัดก่อน
อย่างที่แปด
เมียนสบอก
แมนถามถามพี่จุนนี่ล่ะ เอาไปใช้ระบาด
ดีครับมา
เชื่ออยู่บ่
บัว
เออ
มันเจ้าสิพร้อมกัน
จักปีจักปีนี่
อายุสอง
ป้าด
เท่าเด้ที่ว่าไหน
คือเถ่าก็มูเถอะไอ้มันสี่สิบ
อุ้ย
น้องโกกี
อันรุ่นที่ดาววะ
สาวน้อยร้อยชุด
เชิญครับส่วนธิดาพร้อมครับเชิญครับ
ใส่หนึ่งขนาดพ่อน
ส่วนธิดาพร้อมครับปิดพร้อม
แอนอรดี
นี่มาครับผม
เออ
แอนอรดีมาเลย
โกกีค่ะ
โกกี
ไม่ได้เป็นผู้อื่นผู้ใดทั้ง
เพราะเป็นไผ่แต่ว่าแต่ว่าเซ็ตผมนี่เปิดลูกแอนชุดลิดยินข่าว
เอาก็มี reference ไงคะ
เออ
ไม่ปอหรอไม่ไม่ปอส่งเสือ
ไม่มีใครค่ะชาติหน้าเขาแกงกันหมดแล้วค่ะ เอาพาวไทยเดี๋ยวเขาจะถ่ายดูเอาครับ
ฝากช่องลี่นำ Channel ด้วยนะครับ
ชื่ออะไรนะฮะ
บ่ฝากบ่ฝาก
ลี่นำ Channel ครับผม
อืมตัวโควิดหรือยังครับเนี่ย
พี่เซิร์นครับตรวจเรียบร้อยหมดเลย
ตรวจมาแล้วค่ะฝากช่อง
อันนี้ตรวจยัง
ฝากตรวจแล้วค่ะตรวจตั้งเต้ไม่ปวดหรอกบอกว่าเป็นตัว
เออ
ก็ขีดเดียวนะคะ เป็นลบไม่ได้เป็นบวกไม่ทองค่ะ เอาเอาอันว่าแมนว่าติดค่ะว่าติดค่ะ
เป็นเอดด้วยบาโลก โอเคค่ะ พี่น้อง เด็กๆกำลังสิ
อันฝากช่องนี้เลยฟังแล้วไม่ครับ
<coughs> ใช่
ฝากช่องนี้นะครับ
โอ้ ไม่ได้ดอกคลิปกูนะสู้รู้เก็บกล้อง
ใช่ไหน
ช่องคอร์ดครับกับช่องฟิต
ดีๆเนี่ย เอามามามาไอ้
ผมว่าแมนแล้ว
อืม
จับกล้องดีๆหน่อยไม่ใช่
เออยืนให้มันมีบาดมีส่งแน่มันคือนางงามแน่ให้เจแล้วสอนแน่นี่
อีนี่แล้วสอนคือคือแหม
เอานั่งกับเคยอาชีพเก่านั่งเนาะนาริตาไลฟ์เอฟเอฟโชผู้บ่าวคือมาขั้นหำสังกะต่ายสังคังกินหำบ่
มันเปลี่ยนหลายสุดหลาย
บ่มีเข็มขัดเด้
กำลังหาถ้าเรากำลังหาอยู่ครับ
อืมวันนี้หน้าไม่แดง
อันนี้หน้าไม่แดงครับ
เอาไทยไทยเอาโอ้สื่อสารไม่รู้เรื่องเลย
เริ่มมาถ่ายรูปถ่ายรูป
เขาบอกกับนักร้อง
กำลังโซเลกันพี่น้อง อะไรเนี่ยทำอะไรกันเนี่ย
ส่งลิงก์
หรอ
ส่งลิงก์เข้ากลุ่ม
นึกว่าขอไลน์น้อง
โอ้ย
เพื่อนแฟนไม่อยู่เขาวเดี๋ยวมาแอบขอไลน์น้องมาได้นะแม่
มีต้องการอีกครับมาอยู่
เจ้
โทรมาสามรอบมีสร้างแต่งหน้าให้บ่พี่ต้องการ